สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีบัสุข,ขูทุกคนเนาะไม่นี่กลับมาไล่ก่อนเมื่อเนะพี่น้องนองจากทีด่ดำน้าแล้วเนาะสบายดีแปดคน ไปดีสิบสี่คนเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายด,ดีสบายดียดไม่นี้ก็มาดำนาอยู่บ้านเลยเนะาะฮะก็ขึ้นแต่ดำนาเนาะพี่น้องก็สิเมื่ออะบรดนี้เนาะคอมเมนต์กันมาได้เดอ้อพี่น้องเดอ้อบัดสุขุทุกคนเนาะสวัสดีบ่าวลาวดำนาไว้เนาะ ธรรมาดาครับพมโอ้หมุดดึงดินพิลึกลินอยู่เมืองยังนอะอ่าอยู่เมืองจะพรแขวงสวรรณเขตเด้ออยู่เมืองจาพรแขวงสวรรคเขตเอฟซีปอไภยอยู่ใกล้กับมาเยี่ยมมายามก็ได้เด้อบัวซีอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวมาเยี่ยมกันแน่ตอนนี้พ้นกำลังสีมาเนาะ ขาก็เจ้าดำก่อนพี่น้องนี่ยเขียวเลยเนาะเขียวงามเลยเนี่เด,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 ดี๋ยวก็เจ้าดำก่อนหน้าซุมทอแม่เนาะมันลดเขียวนากระเจา้า คอมเมนต์กันมาได้พี่น้องโอ้เ oh, oh, ขียวงามดิสบายดี14คนเดอร์ประมาณ10นาทีน้องมาหมดดนดอกเดี๋ยวจพาไปเบิ่งควายควายกับเจ้าเนาะพี่น้องตุ้ยตุ้ยควายเถิกตัวนิน เข่าเกี่ยวงามขนาดแมนสบายดีเช่นกันครับผมได้ก,ก้ากระเจ้าก่ากระเจ้าแบบเจ้าเอามาไว้เนาะ,ะเจ้าสีดำนาเนี่ยัง,ยงบบได้แล้วนาทองนี้เนาะติดกันกันกบนาท้าพอทำไมน,นี่กาเพื่อน โอตัว่หลึกนี้คว่ายลาตัวปักใหญ่หนึ่งตัวจังมื่นเด้วยสะเนี่ยสบายที19คนป้าตัวปักใหญ่หนึ่ง ủa vực nhanh rất khỏe là phục, oh. tô trong nghìn đấy thằng này nó, châu khai tô thôi đây nè, không phải là khai là bò, bò, anh em cho châu khai châu khai tô thay. บุกเบิกไทยหน้าได้เนี่เนาะเป็นหน้าอยู่บ่บริเวอตัวว่าและควายขอมยน,น,นี่บริเวณบ่ได้ถูกเวียกเนาะบุคือตะกี้ได้เนาะขมยเน,นี่บ่ได้ถูกแลวขอมยเนี่ยมีแต่ควายเล็กดีครับผมสบายดีเด้อคุณพอ่อเน็ตเน็ตด,ดีไลน์ โอนะทูเจ้าเพิ่นว่าบฮ่ฮห้สีว่าวราคาเท่าไเนะจะมีจากโตนนคะวายเจ้าตเดียวเอเอววสองสามโตาตาปานเนาะเรียงควายเถิกเนาะเราก็ได้เรียงควายนะแยายม่เนาะเังได้ลูก เมื่อพี่น้องโอ้หนาตรงนี้ก็จาก,กับดามก่อนหมูเลยเนาะเขียวบนเขกาก็จะดาก่อนแล้วตรงนี้ตรงนี้ดาก่อนหมเนะอ,อย่างไปหาหลอดได้เลพี่น้องเขาตรงนี้เขียวขนาดเลย เขียวงามสบายดีพี่น้องลูกหลานทางสาปปลาวสบายดีประสุข,ขุทุกคนเดอ้อผ้าดังมาเลยเดอ้เอเขาสิได้ลงจากไร่สดเดอ้อโผฝนี่ตกมาเลยปาต้อเผากันเจ้าเขียวลิ ขียวงามสบายดีบ่าวลาวสาวแพท,ทองได้กี่เดือนแล้วขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อใกล้ชีคอดแล้วเดือนที่แปดเนาะเดือนนียได้แปดเดือนแล้วครับผมได้แปดเดือนแล้วได้ลูกสาวเด้อ สมัยนี้ควายสบายควายทำงานแทนควายทำงานแทนแล้วแม่นแล้วมีมีแนวอันทำงานแทนแล้วมือคอดบอกเนเดอ้อได้ได้ได้น้องเดี๋วยวจะบอกเดอ้อบ่าวโอลิเนาะโอเคโอเคน้องเดี๋วยวจะบอกเนียจะหายอมควายเมื่อน้ำเลยเด้อลาว่ะมันขำอะไรลาว่ะขำอะไรไปน้องผม บรรยากาศเนะาะจมื่อสิบปีลินน้ำเดิสนออริพ่อดำนาทองนี่นาอเราพ่องามนี่นาอเนอี่ยสาวเราเนี่ยป้าพี่น้องไปแล้วพี่น้องไปพ่อกันคลิปหน้าเด้อสำหรับไลฟ์สดนี่ก็จะขอจบลงส้นีเนาะสิบเมื่อบ้านแล้ว พ้นมาเลยพี่น้องขอบคุณหลายๆที่ติดตามด้วยไว้พอ,อ,อกกับคลิปหนะ้าบายดีประสบคุามสุขทุกคน